สวัสดีจ้าวันนี้พอกับตั้มมี่ Channel ค่ะพี่น้องวันนี้จ้าตำมาผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ตั้มคิดอยากตำกุ้งสดจ้าพี่น้องจ้าแบบอุ้ยแดงจึงคืงเลย โว้ย คิดอยากผู้เดียวค่ะพี่น้อง มื้อนี้คุณสามีเราบอกคืออยากนั่นต้องได้กินผู้เดียวเนาะ แกมกับแคบหมูจ้าพี่น้องจ้าแคบหมูตั้มมี่หิวข้าวนะคะ แคบหมูติดมันจ้ากินแล้วติดคอว่าซั่น มื้อนี้วันเขาใกล้สิมื้ออื่นกับเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นมื้อร่วม อ่าโฮมพี่โฮมญาติกันเนาะพี่น้องเนาะไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ มาค่ะพี่น้องมากินนำกัน อืม อืม แซ่บแบบ อืม ขาวๆนี่คือรากหอมชูนะคะพี่น้อง รากหอมชู กินก็ยังกับแซ่บรสชาตินี่คือ กุ้ยช่ายค่ะพี่น้องกุ้ยช่ายขาวนะนะคือกุ้ยช่ายเนาะ อืม อืม เมื่อนี่ เป็นแบบ ผักส่งหลายๆ ที่เป็นการจัดระเบียบตู้เย็น <laughs> เพราะว่ามันกินบ่ทันนะพี่น้อง เอ่อจัดระเบียบตู้เย็นแล้วก็ มีผักหยัง ก็เอามากินเบิดนะอืมกระเทียมโทน อืม อืม ผักชีลาวเข้ากันด้วยค่ะกับตำบักหุ่ง อืม อืม ข้าวหมูติดมัน กุ้งสด อืมเขาซดน้ำได้แบบ อืม พี่น้องว่าผักคืออะไรเป็นพิเศษเออโอ้ อืม น้ำไหมอืม ถึงเธอมีน้ำฉันก็จะกินเธอเหมือนเดิมแหละ อืม มาละหน่อย กุ้งบ่ตัวใหญ่พี่น้องจ้ะ เอามาให้พอดีคำ อืม ผักก็ได้มาจาก น้องกิ่งหวนน่ะ มากระถิน กระถินอ่อน อืม มาเด้อผู้ใด อยากจะ มาเบิ่งแห่เทียนอุบลจ้ะพี่น้อง บ่ได้จัดมาสองสามปีแล้ว ยิ่งใหญ่อลังการ พี่น้องเชื่อบ่ว่า ตั้มเป็นคนอุบล แต่ว่าตั้มก็ยังบ่เคยมาเบิ่งเคยไปเบิ่ง แห่เทียนจักเทื่อเด้อค่ะ อืม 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 น้ำ สุดยอด รากหอมชูตั้มขายอยู่นะคะ อืม ง่ายเลยล่ะ รากหอมชูโลละ หนึ่งร้อยสามสิบบาท ง่ายเหมือนกัน ค่าส่งห้าสิบ พื้นที่ห่างไกลเพิ่มสามสิบบาทค่ะพี่น้อง อืม หอมติดมัน รถหลายหลาย เดินทางไปไสมาไสกะระมัดระวังนำเด้อจ้ะพี่น้อง ขับขี่ปลอดภัย ผักชี ผักปัง เอาผักไผ่ อันนี้มันจะเป็นแบบผักขาบ้านเฮา น้ำ มื้อนี้บ่ได้บ่ได้เน้นตอนบักหุ่งปานใด เน้นตอนกุ้ง ใจเกือบโลเลย หืม อืม มัน หืม จะมากินต้นมันจ้ะ อืม หอมจู้ เนี่ยกระทิงก็งามงาม ดูค่ะที่หัว เห็นอะไรอยากกินอัน ยำหอยนางรมแบบพี่น้องอืม งามครับ ปีนี้ว่าสิได้กินบักลำไยบ่ได้กินเลยบักลำไยบ่เกิดหน่อยไหมจ๊ะ อืมมันมี มันมีที่ท่าท่าที่ว่าสิมีหน่วยเลยไหม ปีเป็นปีบ่เนาะ ไทยกาฬสินธุ์กำลังเดินทางมาค่ะ กำลังเดินทางมายามไทยอุบล มาใส่ปู
มันเสียจริง
ได้อยู่บ่
บอกเป็นไหม บอกเป็นไหม นะบอกนะบอกนะ มันคือเละ
ผู้กับพ่อมันไปซื้อติม เปิดมือไม่ให้นั่นหรอกค่ะ มีแต่คือติมอย่างเดียว หืม เล็กหน่อยเนาะ
อะไรกินดีๆไปเลยไปนั่งที่โต๊ะหนึ่งแล้ววัน นั่งที่โต๊ะหนึ่งรีบพาเรานั่งโต๊ะหนึ่ง ไม่ได้กินไม่กินเลยนะ
เผ็ดน้ำตาจะแตก เผ็ดแห้ง เผ็ดจะเก็บอาการ ว่าเอ๋ กินได้ไหมคะไอติมอ่ะ มันได้สวยก่อน อ่ะได้สวยก่อน ได้สวยก่อน
อันนี้ไอติมค่ะ
อืมได้สวยค่ะเร็ว
ไอติมผสมกับช็อกโกแลตของขวัญกับ
อืมขอกินได้ไหมคะ
แต่ค่ะ แบบเนยนมด้วย
อืมไป เห็นไหมขอไปคลิปก่อนนะคะโอเค อืมอร่อยไหม ไป โอ้ย ได้ติมดูมาแก่เผ็ดพอดีเลย
อันหนึ่งให้พี่สายฟ้า
ค่ะลูก
หนูแบ่งปันให้พี่สายฟ้า
อืมเก่งมากเลย หัวอายจะมาก ก็เลยบอกว่า หนูซื้อมาเผื่อพี่สายฟ้าด้วย
ขวัญมานั่งกินดีๆมานั่งโต๊ะนี่เร็ว
หนูเก็บไว้พี่สายฟ้าได้กินครับว่ะ อืม รสชาติเผ็ดแห้ง อืม เผ็ดแห้ง อะไรเนี่ย น้ำตาแตก อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยเผ็ดแห้งค่ะ เอาเป็นว่า มื้อนี้คลิปนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ตั้มกะกราบขอโทษขออภัยในการกินหมูม่ำหรือว่าการกินบ่สุภาพนำจ้ะพี่น้อง ถ้าเว้าอ่าผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ตั้มกับครอบครัวตั้มนำด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ กดติดตามเพจใหม่ให้ตั้มนั่นเด้อนำเด้อค่ะพี่น้องตั้มมี่หิวข้าวนะนะคะพี่น้องค่ะเอาว่ามื้อนี้คลิปนี้จ้ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะเผ็ดแห้ง พอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า